อ่าสบายดีพี่น้อง อ่าบันทึก อ่าวิดีโอพิเศษมื้อนี้ Bounyoo พาน้องบุญยังมาอ่าฝึกเรียนหนังสือมาสมัครเรียนหนังสือ
โชคดีที่ได้เกิดมาเป็นคน จะทุกข์จะจนขอเพียงเป็นคนคบขัน ถ้ามีปัญหา โทรหาที่เคยว่ากัน
ฮ้องออกมาแห้งๆออกมาแห้งๆ
จึงแปรผันเปลี่ยนเป็นแล้วนี่
ฮ้องออกมาแห้งๆเลย
คิดไปจะยากบ่อยากจะเป็น
ตบมือ
กำเจ็บจากนี้เวรให้ไกลไปดี บ่อยากจำจน คือคมก็จำชีวิต
เป็นจะได้เป็นจะได้ ม่วนบ่
ม่วนเขาเจ้าเลยแบบว่า โน้ยขนาด บ่ อยากเป็นคนพิการบ่อยากให้สังคมเป็นสัน ลาขอวิงวอนให้ จะชั่วหรือดี ลานี้ก็ขออภัย ขอท่านเปรียบดังดวงไฟ สีสดใจให้มีพลัง อย่าได้แค่หน้า จากไป จงมาเป็นผู้แก้ไข ปัญหาใจให้มีความหวัง แสนเสียดาย สายตาข้ามาผิดทาง ถ้ามีผู้ชมสร้าง นิ้วกลางกราบขอบูชา
ม่วนไล่ม่วนไล่ม่วนไล่ อ่าสบายดีพี่น้องกองฝ่ายเบิดสุภทุกคนเนาะที่มีโอกาสได้เข้ามาเบิ่งอ่าวิดีโอของ Bounyoo ในมื้อนี้เป็นวิดีโอพิเศษ
บ่อยากเป็นคนพิการบ่อยากให้สังคมเป็นสัน ลาขอวิงวอนให้ จะชั่วหรือดี ลานี้ก็ขออภัย ขอท่านเปรียบดังดวงไฟ สีสดใจให้มีพลัง อย่าได้แค่หน้า ต่างจากไป จงมาเป็นผู้แก้ไข ปัญหาใจให้มีความหวัง สุดแสนเสียดาย สายตาข้ามาผิดทาง ถ้ามีผู้ชมสร้าง นิ้วกลางกราบขอบูชา
ว้าตบมือได้ไหมบุญยัง โอ้ม่วนบ่
ม่วน
ฮะ
ม่วน
อันนี้เซฟสดเดี๋ยวได้พี่น้องโดยอาจารย์อ่าครูจอนนี่เนาะครูจอนนี่
เซฟสดด้วยคีย์บอร์ด
บ่ยักนี่เลยอยู่พี่เลยบ่
บอก
ฮะ
นี่ก่อน นี่คือหมามัน
ฮะ
นี่คือหมามัน
อ่า
อันนี้ก็ไม่
แม่นบ่เออ
อีดีเลยเขามาจากปักเซ่
อีดีบ่
ไปมาจากปักเซ่
ไอ้เรา
มาจากปักเซ่แกงหยัง
อ่าพี่เทสอีกเพลงหนึง อ่าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เด้อเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้น้องบุญยัง
อุ้ยโทรศัพท์มาเนี่ย
เออคัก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 
ไล่ค่ะไล่
อ่าอยู่ในนี้อยู่ในนี้พระห้องเพลงพระห้องเพลงเก่งกว่าหมู่ ฮะซ้ำกันบ่ เออได้ได้ไล่เพลงเนาะ
ลองให้นักเรียนลิ้นดู
อันลองให้นักเรียนลิ้นหนึ่งดู บุญยังไว้ลองให้นักเรียนลิ้นบ้างดูว่าซั่นโอ้อยากเห็นนักเรียนเก่งบ่เจ้าเนี่ย
ไม่เคยได้ยินนักเรียนลิ้น
เอาเบิ่งดูว่าอย่างนักเรียนสิลิ้นนะน้องบุญยังเป็นตัวอย่าง ฮะ
เดี๋ยวเอาเปียงมาส่ง
โอ้
ช่าง จ่ายก่อนแล้วจังนั้นจ่ายไปเลยนะ
เท่าใดนะ
จ่ายไปเลย
เท่าใดนะ แค่นสาวฮะ เออเอาเอาจีจ่ายให้เอาเอาจีจ่ายเอาจีจ่ายให้ บ่ซั่นมีเงินใส่
อ้าวมื้อนี้
มื้อนี้เออมื้อนี้บุญโยกับบัวซ้อนกับบุญย่างสี อันนะ
เปียกน้องๆเลย
เออเลี้ยงกับเปียกน้องๆเลย เอา
แสนเศร้านะ
แสนสาวหาบ่พ่อลุง อ่า พอดีพี่น้องพวกเฮามาพาน้องบุญย่างมาสมัครเฮียน เพิ่นน่ะ <laughs> อยากลิ้นแล้วเด้
<laughs> เวลาหลายเดือนอดสู เมื่อลูกเกิดมา อาสาเบิ่งแยงเลี้ยงดู เขียนเว้าเป่าหูใจเอ็นดูหาน้องฮักแพง น้ำบริสุทธิ์ ดังน้ำทิพย์สวรรค์ ลูกได้ ดื่มกินมา เสียงสิวัน
ชื่ออย่าง
ห่างกายเข้มแข็ง
มาจากทางไหน
เป็นคู่ กัน
ฮะ
โลกาบ่แม่
มาจากไหน จะเป็นแม่ป่ะ
เป็นเอื้อยค่ะ
เอ้ยเอ้าเป็นพี่น้องน้อย
แม่น้ำนมแม่
มาจากแข่งไหนวะ
แม่สัญญาบุรี
สัญญาบุรีคุณ
บุญคุณเจ้านั้นสูงส่ง
นี่ฟังมึงดูดิ
ก็ลืมบ่ลง
เป็นอย่างนั้น
ใจมันคง ข้าง
อันอันนี้แบบบานครูครูเอาให้เด้อมึงเรียนเอาถุงเอาถุงยางใส่เด้อ
ขอบใจเด้อ
เตะแล้วเรามาไว้ทีเด้อ เออมึงเรียนเอาถุงยางใส่เด้อเวลาเวลาเตะเราฟังเสียงถุงยางก็แคบแคบเด้อ นี่เอาถุงยางเอา
เออสิกินเขาแล้วปะเนี่ย
ไม่ต้องมัดแน่นเด้อมัดมัดลมๆเด้อ
เออ
นี่มัดมัดสับนี้เด้อ นี่มัดตรงนี้เอาฟังได้ยินบ่ พระเจ้าเตะบานแต่ว่าเอาถุงยางใส่แล้วมันได้ยินเสียง เออแต่ว่าตัวนี้มันขาดไว้มันอ่อนต้องเป็นถุงมันเครื่องมือถุงถุงสีแดงถุงบักโลนะ
เจ้าซื้ออย่าง
เรียนดูเอา
โห โห ตะโลกว่ากลางยังไงก็โห
ดีดีดีสามเพลงเลย
พอเต้พอเต้พอเต้
เอาลองมึงดูใส่สองถุง ขาดนะวะ เอาเอาซ้อนใส่สองสามถุงก็ได้
แม่ซ้อนใส่ตัวนี้นะ
มันบ้าว่ะบานมันไง นี่นี่บอกว่าได้โอ้ย นี่ ยินบ่
โอ้เก่งเนาะ
ยินบ่ ตอนแรกเด้อเรียนค่อยเตะเด้อเอาไว้ห้องนี้เลยเด้อเตะแล้วเราพากันมาไว้ห้องนี้เด้อ เออเอาฟังเสียงดนตรี ฮะ
เอาซ้อนนี่อันนึงเอา
อันนี้ครับนี่มาจะจำประตักคนนี้
มาไหมบ่
ฮะ
ว่ามาไหมบ่
เออมาใหม่
เออ
จะอยู่ห้องเดียวกัน
เออ
มาแต่ปักเซ่เลยนะ
เด็ด เต้นบินให้เจ้า เปิดให้แข่งเขาแม่ของเราหัวใจลูกนี้
แค่โรงเรียนเราบอกเป็นหน่วยรวม
แม่คือสุดยอดคนดี
ได้ก่อน
เ
เจ้าก็ได้บ่เจ้าก็ลิ้นเป็นบ่เจ้าซื้อยังเจ้าน่ะ
ซื้อต้อมเดี๋ยว
ซื้อแท้ซื้อยังซื้อเข้าโรงเรียนฮะ
เดนสง่า
เด่นสง่า
ใส่สง่า
ไส้สง่า ไส้สง่า
เนอะใส่สง่า
ใส่สง่าบ่โอเคอันนี้เจ้าซื้อยังเนาะ
อันนี้
อเล็กอเล็ก
อะไรก็ฟังนี่เดี๋ยวด้วยเลย
อเล็กอยู่บ้านได้อเล็ก
อยู่บ้านหอมเนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่
เอออยู่บ้านหอมอันนั้นแซงไส้สง่าเด้อยู่ใส่
อันบ้านโคกน้อย
ฮะ
โคกน้อย
โชคน้อย
โคกน้อย
เมืองใด
เมืองไชยธานี
เมืองไชยธานีอ๋อ เฮียนด้นหรอบ่มาเฮียนนี่ด้นหรอบ่
ตั้งแต่สามปีแล้ว
ได้สามปีแล้ว
ตั้งแต่ตั้งแต่ปีตั้งแต่ปีสองอันตั้งแต่ปีสองพันสองฮอดปีสองพันสี่
โอ้อเล็กจากปีแล้วมาเฮียนนี่นะ
สองปี
เมืองสยะ
โอ้
ปีที่สาม
โอ้เก่งเก่ง
เป็นทหารอยู่ค่าย
โอ้
กับอนาเป็นพนักงานอยู่เดิน ตีดอก เออสมุนสองตีดอก ตอนนั้นรองมึงไหนอยู่เดินตีดอก เจ้าจัดงาน
บ่เฮ็ดเทื่อไอ้
น้อยนะคันมาโดนก็จะเก่งเนาะ
นางนางอันนั้นอยู่แต่ยากกับเป็นมูเอาอันนั้น เออเป็นมูหรอกอันเป็นเที่ยวเที่ยว อันนั้นแม่แม่อินเตอร์แม่อินเตอร์ขายเครื่อง
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ฟังดิ
ฮะ
เอาโอ้พี่น้อง <laughs> บันทึกพิเศษ มื้อนี้บุญโยมาที่โรงเรียนอ่าโรงเรียนบุญโยลืมชื่อโรงเรียนอีกแล้วเด้ อาจารย์เออนะครูจันนี่ครูจันนี่ บุญโยลืมชื่อโรงเรียนแล้วชื่อโรงเรียนนี่ก่อน
โรงเรียนอะไรศึกษาคนพิการ
โอ้ศึกษาคนพิการอู้ลืมไปขนาด <laughs> โรงเรียนศึกษาคนพิการพี่น้องบุญโย มีโอกาสได้มาแล้วพาบุญยังมาเรียนหนังสือมามาบ่แม่นมาเรียนมาสมัครนะมาสมัครเรียน แล้วมาเจอกับครูเพิ่นแล้วก็มีน้องๆเพิ่นลิ้นดนตรีบุญยังมักไล่ เนาะเป็นจังไดกับพี่น้องติดตามเบิ่งต่อไปเดี๋ยวบุญยังสิค่อย นำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งอีกตื้มเนาะแล้วก็ชี้แจงรายละเอียดว่าเออน้องบุญยังเขามาเฮียนนี่เป็นแนวใดลักษณะนี้เนาะอ่าก็มีแต่ว่าติดตามในช่องที่พี่น้องเบิ่งนี่แหละเนาะเบิ่งเบิ่งเลื่อนเลื่อนเบิ่งว่าอ่ามีอันนะแต่ละวิดีโอบุญโยได้นำเสนอหนึ่งยังเพราะว่าหลายๆวิดีโอที่บุญโยได้นำเสนอมาเนาะก็มีแต่ว่าฝากพี่น้องติดตามเบิ่งต่อไปเด้อพี่น้องเด้ออ่าขอบใจสำหรับคลิปนี้จบก่อน